สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูรักนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้คุณครูมีเพลงให้เด็กฟังก่อนนะคะ เด็กไปฟังกันเลยค่ะ
คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงกันแล้ว ในเนื้อเพลงกล่าวถึงสระอะไรคะ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือสระนั่นเอง เอ๊ะ มีคำอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ มีคำว่าจะ ปะ กระบะ กระทะ กัน ฉัน เยี่ยมมากเลยเด็กๆ ค่ะ งั้นเราไปฝึกเขียนสระกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เปิดไปหน้า 35 นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนสระอะกันค่ะ บทที่ 8 สระอะ 1. สระอะมีเสียงสั้น 2. เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น เช่น กอะกะ จอะจะ ปอะปะ ไปยานใหญ่ คือยังมีอีกมากนะคะ 3. เมื่อมีตัวสะกดสระอะ เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ เช่น กอะดอ กัด ขออะบอขับ รออะกอรักนะคะ วิธีเขียนสระอะ เด็กๆเริ่มจาก1นะคะ จะมีหมายเลข1กับหมายเลข2เด็กๆเขียนตามลูกศรนะคะ เริ่มจากหมายเลข1ก่อนนะคะ ม้วนหัวกลมๆแล้วม้วนขึ้นไปนะคะ ตามหมายเลข2เลยค่ะ ม้วนหัวกลมๆนะคะ แล้วม้วนไปตามหมายเลข2เลยค่ะ ขีดขึ้นนะคะ แล้วขีดเส้นด้วยค่ะ หัดเขียนให้ถูกวิธี เริ่มต้นจากตรงไหน เด็กๆดูสระอะนะคะ ขีดเส้นก่อนนะคะ แล้วม้วนหัวกลมๆขีดขึ้นไปค่ะ ม้วนหัวกลมๆ ม้วนขึ้นไปค่ะ ขีดเส้นก่อนนะคะ ม้วนหัวกลมๆ โค้งขึ้นไปค่ะ ม้วนหัวกลมๆ ขีดเส้นค่ะ แล้วม้วนหัวกลมๆ แล้วขีดขึ้นไป โค้งขึ้นไป ม้วนหัวกลมๆ เขียนขึ้นไปค่ะ ม้วนหัวมาแล้วเขียนขึ้นนะคะ เด็กๆที่เหลือทำเลยนะคะ ค่ะ ก่อนเด็กๆจะไปเรียนรู้ในแบบฝึกหัดนะคะ เราไปฝึกสะกดผสมคำสระอะกันก่อนดีไหมคะ ค่ะ เด็กๆ เรามาฝึกอ่านผสมสระอะนะคะ ไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ เช่น
มอะมะ รออะระ ทออะทะ ปออะปะ นออะนะ
เด็กๆ คะ ถ้ามีตัวสะกดมาเมื่อไหร่ สระอะจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ จะอยู่ที่พยัญชนะต้นนะคะ เช่น ฟออะนอฟัน รออะงอรัง วออะดอวัด ทีนี้มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ หอ ลอ อะ บอ หลับ คอรออะบอครับ เด็กๆคะได้ฝึกสะกดกันไปแล้ว นั่นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเปิดไปหน้า36นะคะ แบบฝึกหัดข้อกอค่ะเติมสระอะหลังพยัญชนะต้นและหัดอ่าน เด็กๆเติมสระอะลงไปข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ มีคำว่าปิ ข้างหน้าเราจะใส่สระอะลงไปนะคะกอ อะ กะ กะอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะกระปิ กอ รอ อะ กระกระอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะกระทะทออะทะ กระทะ มีคำข้างหลังนะคะทิ เราจะใส่สระเป็นอะไรคะกออะ กะ ทออิทิ กะทิ ต่อไปค่ะ ข้างหลังเป็นนออีนีนะคะข้างหน้าเป็นพยัญชนะต้นคือชออะไรคะเด็กๆชออะชะ นออีนีชะนี ที่เหลือเด็กๆลองไปทำดูนะคะ ข้อขอค่ะ เขียนใหม่ให้ถูกต้องตัวอย่างกอ อะดอกัด กออะดอกัด เด็กๆเห็นไหมคะถ้ามีตัวสะกดมาเมื่อไหร่นะคะสระอาจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ ไปดูข้อที่1เลยนะคะ ขอ อะ บอขับ ขออะบอขับ ขอ ขอก็คือพยัญชนะต้นนะคะขออะ เราจะไม่เขียนสระอะแล้วนะคะเราจะเขียนเป็นไม้หันอากาศนะคะขอ อะ บอขับ ทำไมถึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศคะก็เพราะว่ามีตัวสะกดนะคะเด็กๆข้อที่2คอ อะดอคัด คออะดอคัด คอ อะดอ คัดนะคะข้อที่3งอ อะ บองับ งออะบองับ งอ อะ บองับนะคะที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆเราเปิดไปหน้า37นะคะ ไปดูข้อคอเลยนะคะ เติมชื่อภาพต่อไปนี้ด้วยคำที่ใช้สระอะ เด็กดูภาพค่ะภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะภาพกระทะ กระทะสะกดยังไงคะเด็กๆค่ะกอ รอ อะกระ ทอ อะ ทะ กระทะ ต่อไปค่ะภาพต่อไปคือภาพอะไรคะ เราใช้ในวันแม่นะคะ เยี่ยมเลยเขาเรียกว่าดอกอะไรคะ ดอกมะลิมะลิสะกดยังไงคะ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะลินะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่3เป็นภาพอะไรคะ มะอะไรคะ มะระ มะระนะคะ เด็กๆลองไปฝึกเขียนนะคะ ภาพที่4ค่ะภาพอะไรคะ ตะอะไรคะ ตะปู เด็กๆลองไปฝึกเขียนนะคะ ภาพที่5ค่ะเป็นภาพอะไรคะ ชะ นีค่ะชะนีค่ะเด็กๆลองไปฝึกเขียนดูนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า38ค่ะ ข้องอค่ะเติมคำที่ใช้สระอะ ไม่มีตัวสะกดและมีความหมายนะคะ เด็กๆดูภาพดูคำข้างหลังค่ะมีคำว่าปออิปิ ปิเราจะใส่คำอะไรไปข้างหน้าคะ ค่ะ ก็คือคำว่าอะไรคะ กะอะไรคะเด็กๆกอ อะ กะ ปออิปิกะปิ ต่อไปค่ะ คำข้างหลังนะคะลออิลิ อะไรลิคะ เก่งมากเลยค่ะมะอะไรคะ มออะมะ ลออิลิ มะลินะคะ ลอเอเลอะไรเลคะเด็กๆหาคำที่ใช้สระอะค่ะ ค่ะทออะทะ ลอเอเล ที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะคะ ข้อจอค่ะ หาคำที่ใช้สระอะมีตัวสะกด และมีความหมายมา5คำ5คำนะคะมีตัวสะกดด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะ ค่ะ อย่างเช่นคำว่า พอ อะ ดอ พัด ต่อไปค่ะ คำอะไรดีคะเด็กๆช่วยคุณครูรักคิดหน่อยค่ะ ค่ะ ผอ อะ กอ ผัก ต่อไปค่ะ พอเลยคะ จะหาคำอะไรดีคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะกอ อะ ดอ กัด ที่เหลืออีก2คำเด็กๆลองไปฝึกคิดดูนะคะ ข้อชอค่ะนำคำที่กำหนด ให้มาแต่งประโยคให้สมบูรณ์ ข้อที่1ลออะงอลัง จะมีคำว่าลังนะคะ เด็กๆจะหาคำอะไรมาใส่ดีคะ ค่ะ เช่น สอ อะ นอ ฉัน ฉันทำอะไรคะ เก็บอะไรคะ กอเอะบอ เก็บ ของอ้าวขอองอ ของ ใส่อะไรคะเด็กๆต้องมีคำว่าลังด้วยนะคะ สอไอใสไม่เอกใส่ ลังรออะงอ ลัง ต่อไปค่ะคำที่สองค่ะ พออะดอพัดอะไรพัดคะ เด็กคิดว่าอะไรพัดคะ เด็กๆก็ได้ค่ะชอ อะนอ ฉัน ทำอะไรคะ ปิดอะไรคะเด็กๆสลีเด็กๆเรียนมาแล้วเนาะปอ อิดอปิดอะไรคะเด็กๆพออะดอ พัด พัดอะไรดีคะ ค่ะพัดลมค่ะฉันปิดพัดลมก็ได้ ข้อที่3ขออะกอผัก ข้อที่4จออะบอจับข้อที่5กออะดอกัดเด็กๆลองไปฝึกคิดนะคะตรงนี้ให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำด้วยนะคะข้อชอค่ะขีดเส้นใต้คำที่ผสมสระอะ คุณเราจะอ่านให้ฟังหนึ่งครั้งก่อนนะคะเด็กๆมะลิไหว้พระณหนูมะระชิมดูรสขม ชะนีหนีกลิ่นชะอม มะละกอเหมาะสมดีจริงระวังยามนั่งยืนเดินฟังเพลงให้เพลินใจยิ่ง ช่วยกันทำงานชายหญิงทุกสิ่งสุขสันต์มั่นคง เด็กหาคำที่ใช้สระนะคะ มอะมะ มะอะไรคะ มะลิ ไหว้พระพอรออะพระ นออะนะ มะอะไรคะมะระมะระขีดได้เลยนะคะชิมดูรสขม ชะชออาชะนีกลิ่นชะ อม มะระ มะระนะคะเหมาะสมดีจริง ระวังรออะระเด็กๆตรงนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆจะเห็นรูปสระอะแต่ถ้ามีตัวสะกดอย่างเช่นวอะงอวังนี่คือสระอะเหมือนกันนะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะวอะงอวังก็ใช้สระอะนะคะนั่งนออะงอนางไม่เอกนั่งนะคะที่เหลือลองไปฝึกทำดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอทำกันได้ไหมคะ ค่อยๆทำไปนะคะไม่ต้องรีบนะคะคุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูรักขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เรามาทบทวนการอ่าน นะคะแบบฝึกอ่านภาษาไทยบทที่2กับบทที่3กันนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยนะคะ เปิดไปบทที่3เลยนะคะ บทที่3อักษรกลางประสมกับสระเสียงยาวอีก4ตัว รูปสระ ไอ ไอ เอา อัม เสียงสระ ไอ ไอ เอา อัม จอไอใจ อเอาเอา ตออำตำ ปอไอไป จออำจำ กอเอาเกา ดออำดำ ดอไอได ปอไอไป ตอเอาเตา บอไอใบ กออำกำ ตอไอไต บอเอาเบา กอไอไก จอเอาเจ้าดออีดีจอไอใจดีใจ จออำจำปออีปีจำปี อเอาเอาปอไอไปเอาไป จอไอใจดออีดีใจดีจออำจำปออีปีจำปี ตออาตาดออำดำตาดำจออำจำจอไอใจจำใจดอไอใดดอไอใดใดใด บอเอาเบาจอไอใจเบาใจ จอไอใจดออำดำใจดำ จออำจำปอไอไปจำไป บอเอาเบาบอเอาเบาเบาเบา บอไอใบจออำจำปออาปา ใบจำปา ตออาตา กอแอแก ดออีดี จอไอใจ ตาแกดีใจ ปอไอไป ดออูดู บอไอใบ ดออีดี กออากา ไปดูใบดีกา บอไอใบ จออำจำ ปออีปี ใบจำปี ออาอากอแอแก จอไอใจ ดออีดี อาแกใจดี ตออีตี บอเอาเบา บอเอาเบา ตีเบาเบา ตออาตา กอแอแก ปอไอไป อเอาเอา บอไอใบ จออำจำ ปออาปา ตาแกไปเอาใบจำปา บทที่ 4 สำหรับสอบซ้อม กอากา จออจอ ดออีดี จอไอใจ ออูอู กอแอแก ตอเอาเตา ตอโอโต ปออาปา ดออำดำ อเอาเอา อไอไอ บอเอาเบา ตออาตา ปอไอไป จออำจำ ปออูปู ดอไอได ดออีดี จอไอใจ ดีใจ จออำจำ ปออาปา จำปา จอไอใจ ดออีดี ใจดี ตออีตี ปออูปู ตีปู ปออีปี จออจอ ปีจอ ตออาตา ดออีดี ตาดี จออำจำ ปออีปี จำปี ตออาตา ดออำดำ ตาดำ ตออาตา ตอโอโต ตาโต อเอาเอา จอไอใจ เอาใจ อเอาเอา ปอไอไป เอาไป จออำจำ จอไอใจ จำใจ ดออูดู กออากา ดูกา บอเอาเบา จอไอใจ เบาใจ ออาอา ดออีดี จอไอใจ อาดีใจ บอไอใบ จออำจำ ปออาปา ใบจำปา กออากา ตออีตี ปออูปู กาตีปู บอไอใบ ดออีดี กออากา ใบดีกา ตออาตา กอแอแก จอไอใจ ดออีดี ตาแกใจดี ตออาตา ดออีดี กอแอแก อเอาเอา ตอเอาเตา ปอไอไป ตาดีแกเอาเตาไป อเอาเอา บอไอใบ จออำจำ ปออีปี เอาใบจำปี ปอไอไป อเอาเอา ดออีดี กออากา ไปเอาดีกา ออาอากอแอแก จอไอใจ ดออีดี อาแกใจดี ตออีตี บอเอาเบา บอเอาเบา ตีเบาเบา ปอไอไป อเอาเอา บอไอใบ จออำจำ ปออาปา ไปเอาใบจำปา เด็กๆคะ ถ้าเด็กคนไหนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ ค่อยๆอ่านตามคุณครูไปนะคะ ถ้าเด็กคนไหนที่อ่านคล่องแล้ว สามารถอ่านเป็นคำได้เลยนะคะ อย่างเช่น ดีใจ จำปา ใจดี ตีปู ปีจอ ตาดี จำปี ค่ะ